สวัสดีครับ วันนี้ขอทำความดีให้แก่มูลนิธิอนุรักษ์โคกระบือไทย และสัตว์และให้ชีวิตใหม่แก่สัตว์ผู้ถูกทอดทิ้ง เรื่องก็มีอยู่ว่า ผมได้เฝ้าดูการทำงานของ มูลนิธิ อนุรักษ์โคกระบือไทยนี่แหละครับ มานานพอควรแล้วก็ได้ร่วมทำบุญกับเขารวมทั้งได้ไปดู สถานที่ที่เขาเลี้ยงดูสัตว์ก็น่าปลื้มใจนะครับเขาทำได้ดีแต่ว่าภาระหนักมาก ก็ต้องช่วยกันไป คนละเล็กคนละน้อยหรือคนละมากก็แล้วแต่จะมีกำลัง ทีนี้ท่านเจ้าของมูลนิธิก็ มีความดำริว่าจะตั้งสถานปฏิบัติธรรม ที่บริเวณที่เลี้ยงสัตว์นั่นแหละครับใกล้ๆนั่นแหละ ทีนี้ก็ลงทุนมาก ต้องซื้อที่ดินนะซึ่งก็ เขาขายไร่เป็นล้านนะครับตรงนั้นนะ และยังก่อสร้างอาคารอีกมีน้ำมีไฟเข้าไปค่าใช้จ่ายก็สูงมาก ผมก็เลยเสนอความคิด ท่านว่า เอาอย่างนี้ไหมล่ะ ผมจะตั้งให้ สถานปฏิบัติธรรมเนี่ย ไม่ยากหรอกไม่ต้องใช้เงิน คือผมจะใช้วิธีทาง ทางอินเทอร์เน็ตนี่แหละครับ มีที่ตั้งอยู่ในอากาศ ไม่ต้องซื้อที่ดิน นะไม่ต้องมีก่อสร้างไม่ต้องมีอาคาร และผู้มาปฏิบัติธรรมก็อยู่บ้านนั่นแหละไม่ต้องมาให้เหนื่อยไม่ต้องขับรถมาให้ ให้เสี่ยงภัยนะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย อยู่บ้านก็ปฏิบัติธรรมได้ แล้วจะทำยังไงล่ะ ผมก็เลยเสนอว่าเอาละผมก็จะขอเป็นผู้แนะนำว่าการปฏิบัติธรรมของ ผู้ที่สนใจ มูลนิธินี้นะครับเราจะปฏิบัติธรรมกันยังไง ฉะนั้นประการแรกผมก็ขอคุยถึงเรื่องการปฏิบัติธรรมก่อน คนส่วนมาก เข้าใจว่าการปฏิบัติธรรมก็คือการไปเข้าไปนั่งเข้าฌาน หรือว่า นั่งสมาธิ ที่วัดหรือที่สำนักปฏิบัติธรรมที่ไหน ก็แล้วแต่ เป็นแค่นั้นเอง เรียกว่าการปฏิบัติธรรม ความคิดอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะครับ การปฏิบัติธรรมนั้น คือการประพฤติธรรมตามคำสอนของพระพุทธศาสนานั้น จะต้องทำสามประการด้วยกัน คือศีลทานและก็ภาวนา การที่ไปอยู่ในสถานปฏิบัติธรรมแห่งเดียวนั้นมีแต่การภาวนาอย่างเดียวนะครับศีลก็อาจจะมี แต่ว่าทานอาจจะขาดหรือว่าไม่ขาดแต่ว่ามัน มันก็ไม่ไม่เต็มที่แล้วก็พอออกมาจากสถาน ที่แห่งนั้นก็ ก็อาจจะประพฤติตัวไม่ค่อยจะดีนักศีลก็ไม่ครบทานก็ไม่ค่อยจะมี เอาเป็นว่าถ้าเราจะปฏิบัติธรรมนะครับถ้าใช้คำว่าเราปฏิบัติธรรมต่อไปนี้เราจะปฏิบัติธรรมก็ต้องทำสามประการคือต้องมีศีลห้า ครบบริบูรณ์ แล้วก็ ต้องมีทานทานคือการช่วยเหลือผู้อื่นครับช่วยเหลือทั้งคนทั้งสัตว์ คนและสัตว์ที่ลำบากตกทุกข์อยู่เนี่ยครับเราก็ ไม่ใจดำให้เข้าไปช่วยช่วยทั้งคนทั้งสัตว์นะครับ แล้วให้เขาพ้นทุกข์นั่นคือทาน ทานไม่ได้แปลว่าเจอขอทานแล้วก็ให้ทานหรือว่าเอาของไปทำบุญที่วัดอย่างเดียวอะไรก็ได้ที่เราช่วยผู้อื่นนะครับ ทำความดีให้คนอื่นเขาพ้นทุกข์หรือว่าเขามีความสุขยิ่งขึ้นน่ะเป็นทาน แล้วก็การภาวนาก็คือการรักษาจิตใจ รักษาจิตใจให้สะอาดอย่าให้ขุ่นมัว ขุ่นมัวด้วยอะไรขุ่นมัวด้วยความโกรธเกลียดนะครับด้วยความอยากได้ ด้วยความเศร้าด้วยความกังวลเนี่ยเหล่านี้มันเข้ามารบกวนเราเราก็ ต้องหาวิธีการกำจัดไป ทั้ง สามประการเนี่ยนะศีลทาน แล้วก็ภาวนา ต้องปฏิบัติร่วมกันครับจึงจะเรียกว่าการปฏิบัติธรรมถ้าไม่ทำสามประการนี้แล้ว ผมไม่เรียกว่าการปฏิบัติธรรมนะครับเรียกว่าการไปนั่งเข้าฌาน ท่านเห็นด้วยไหมครับ แล้วเราก็จะมามาด้วยกันนี่นะครับมาด้วยกันไปด้วยกันมาปฏิบัติด้วยกันเถิดนะทั้งศีลเราจะทำกันยังไงทั้งทานเราจะทำยังไงแล้วก็ภาวนาเราจะทำยังไงผมจะได้กล่าวถึงรายละเอียดต่อไปเป็นคราวๆไป นะก็ขอขอบคุณมูลนิธิอนุรักษ์โคกระบือไทย และ ให้ชีวิตใหม่แก่สัตว์ที่ถูกทอดทิ้งนะครับ เราก็ช่วยกันดูแลเปิดไปดูที่ ที่ Facebook ก็ได้ครับในในชื่อที่ผมกล่าวเนี่ยว่าเขาทำอะไรกันและเราจะช่วยอะไรได้บ้างแต่ขณะนี้ในภารกิจของผมที่จะเข้ามาช่วยนี้ก็คือ ชักชวนกันปฏิบัติธรรมคือชักชวนกันให้มีศีลห้า ช่วยเหลือผู้อื่น แล้วก็รักษาใจให้สะอาดครับขอบคุณครับสวัสดีครับ